เฮ้ย เบื่ออย่างเลยขี้เกียจมานั่งฟาร์มเองวะเบื่อไหมครับที่ต้องมานั่งเสียเวลาฟาร์มเกมเองโดยที่เราไม่มีเวลาไปทำอย่างอื่นเลย เช่นเรียนแต่งหน้านั่งสมาธิดำน้ำปลูกปะการังทำอาหารนวดสปา ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปโดยแอปพลิเคชันดีๆอย่าง UgPhone แอปพลิเคชันที่ช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้น UgPhone คือแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ที่ช่วยให้มือถือเครื่องเดียวสามารถฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนโดยที่ไม่ต้องเปิดมือถือไว้ตลอดเวลา แม้จะปิดมือถือปิดคอมหรือปิดเน็ตไปแล้วตัวเกมยังสามารถฟาร์มให้เราได้ตลอดแบบไม่มีสะดุดแอปนี้เหมาะสุดๆสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้ กลัวแบตเสื่อมหรือกังวลเรื่องการใช้เน็ตที่เปลือง UgPhone ช่วยได้หมดแค่ สิบ บาทต่อวันก็ฟาร์มเกมได้เต็มที่แล้ว และถ้าอยากได้ประสบการณ์ที่ดีกว่า ผมขอแนะนำแพ็กเกจ เอ็ม วี พี ซึ่งมีสเปคสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นถึง สาม เท่า ใช้ดีกว่าสบายกว่า เหมาะกับคนที่ต้องการความไหลลื่นในการฟาร์มแบบไม่มีสะดุด สนใจดาวน์โหลด UgPhone ก็สามารถดาวน์โหลดได้ง่ายๆ ผ่านใต้ลิงก์คลิปนี้ครับ แล้วก็อย่าลืมใช้โค้ด blue ยี่สิบสอง เพื่อรับเพชร สี่ร้อยแปดสิบแปด เม็ด แล้วรอช้าอะไร โหลดเลยตอนนี้ สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้เราอยู่ใน map A Pro Sea นะครับผมเป็น map ที่เพิ่งเปิดมาใหม่อีกรอบนึงนะ ซึ่งหลังจากที่ปิดไปเนี่ยแล้วก็เปิดใหม่ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงน่าจะมีการปรับปรุงในส่วนของ skill แล้วก็ระบบบางส่วนนะครับผมสำหรับใครที่เบื่อ map แนวพีชๆหรือว่าอยากหา map ใหม่เล่นผมก็จะแนะนำในส่วนของ map นี้ละกันนะ ซึ่งโค้ดก็ตามที่ทุกคนเห็นนะตอนนี้เลยนะครับผม A Pro Sea Rework เมื่อเราใส่ไปแล้วเนี่ยเราจะได้ gem มาทั้งหมด สอง ล้านแล้วก็เงินอีกประมาณ หนึ่ง billion นะครับผมอ๋อมันมีคนใช้เทปเงาทุกคนมันไม่มีระบบกันจอสั่นด้วย ซึ่งใครที่เข้ามาอาจจะงงเฮ้ยพี่มันเล่นยังไงหาอะไรยังไงนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาแนะนำในส่วนของระบบคร่าวๆละกัน ในส่วนของระบบแรกนะเมื่อเข้ามาแล้วแล้วก็ใส่โค้ดเนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำให้ทุกคนทำเลยครับ นั่นก็คือการสุ่มหานิสัยที่อยู่ตรงนี้นิสัยเนี่ยมันจะใช้ gem ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับผมก็สุ่มไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะได้ของดีหรือจะหาตามผมก็ได้ นิสัยที่ดีที่สุดนะตอนนี้ครับจะเป็นในส่วนของ God Light rate ในการออกเท่าไหร่ไม่รู้แต่จะคูณ damage หกสิบ เท่าเลยนะ อันนี้ค่อนข้างที่จะดีมากๆ แล้วก็ต่อมาครับจะเป็นในส่วนของระบบเจ้าตัวนี้ครับทุกคนสุ่มเผ่า ระบบสุ่มเผ่านี่มันไม่ค่อยมีในส่วนของเอฟเฟกต์อะไรมากเท่าไหร่นะ พวกเผ่ามิงก็วิ่งเร็วขึ้น เผ่าฉลามก็ว่ายน้ำได้ หรือว่าจะเป็นในส่วนของเผ่ากระต่ายก็กระโดดสูงปะเอ้ยไม่ใช่เผ่าที่มีปีกอะกระโดดสูงนะ ก็ต้องรอเขาเพิ่มในส่วนของเอฟเฟกต์อื่นๆมานะครับผมถ้ามีแค่เนี้ยมันไม่ค่อยน่าสุ่มเท่าไหร่นะสำหรับระบบเผ่านะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของการระบบสุ่มผลปีศาจนะครับทุกคน ถ้าสุ่มผลปีศาจเนี่ยผมจะแนะนำให้มาสุ่มตรงนี้นะ โดยเราต้องซื้อในส่วนถุย โดยเราต้องซื้อในส่วนของ bamboo นะครับผมเจ้า bamboo เนี่ย ถ้าผมจะไม่ผิดน่าจะมาซื้อกุญแจตรงนี้ปะแล้วก็เอากุญแจมาแลกตรงนี้ครับ bamboo shop ใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิด หรือว่าผมจำผิดวะ ก็มากดซื้อตรงนี้นะ ซื้อไว้สักประมาณ ห้าร้อย อันก็ได้พันอัน แล้วเราก็มาสุ่มผลปีศาจอยู่ตรงนี้นะครับผมผลที่ดีที่สุดนะทุกคนจะเป็นในส่วนของผลมังกรจะอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เจ้าผลมังกรเนี่ยรูปร่างหน้าตามันเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวผมกดสุ่มให้ดูเลยแล้วกัน มันจะเป็นแบบนี้เลยนะครับนี่ผลมังกรอ่าแต่ผลมังกรเนี่ยจะไม่แนะนำให้ใช้ตอนเริ่มต้นแบบเลเวลศูนย์นะผมจะแนะนำให้ใช้ในส่วนของผลสันนี่ผลสันครับอยู่ในระดับสีแดง สิบเปอร์เซ็นต์ มันจะฟาร์มต้นเกมดีมากๆส่วนผลมังกรก็ เอาไว้ฟาร์มในส่วนของบอสนะครับนี่เดี๋ยวทิ้งให้เลยผลมังกรเอาไปไอ้น้องและก็ตรงนี้จะมีในส่วนของระบบตกปลาด้วยนะทุกคนตกปลาได้อะไรครับก็จะได้ไอเทมย้อนหลังอย่างนี้เลยนี่ทุกคนตกปลา เดี๋ยวรอนับถอยหลังก่อนสิบวินาทีแต่ตอนนี้ถ้าจะไม่ผิดมันน่าจะบั๊กอยู่ป่ะเนี่ยเมื่อเราได้ไอเทมมาแล้วเราไม่สามารถที่จะกดเก็บเข้าตัวได้เลยครับมันก็ถือไว้เฉยๆอะไม่รู้ว่าถือไว้ทำอะไรนะ จริงๆมันควรที่จะเก็บได้แล้วก็ข้างในลืมให้ดูไปเลยครับมันจะมีในส่วนของระบบสุ่มของอยู่เดี๋ยวผมลองสุ่มไปประมาณล้านหนึ่งแล้วทุกคนและดูดูที่สิ่งที่ผมได้ <laughs> แต่ว่า สิ่งที่ผมได้มีแค่เนี้ยนี่คือหนึ่งล้าน gem ที่เราสุ่มไปนะครับซึ่งไอ rate ที่บอกว่า Mythic สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า Random Events หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยขี้โมขี้โมทั้งเพนะไม่มีอย่าไปหาสุ่มตรงนี้เปลืองเพชรเล่นและที่เหลือก็จะเป็นในส่วนของระบบฟาร์มเลเวลแล้วก็ทำพลัง ability ต่างๆอย่างที่เราเคยเล่นกันอ่ะแล้วลืมให้ดูเลยนะครับผมมีในส่วนของระบบ title ด้วยนะทุกคน title ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าหาได้ยังไง title เหมือนกับ World Speed เลยครับคูณ money คูณ อี เอ็กซ์ พี หรือว่าจะเป็นในส่วนของการคูณ gem มีไหมไม่มีคูณ gem นี่น่าจะเป็นโอ้ย content creator กดใส่เลยน้องฮัลโหล เฮ้ยนี่ยูทูบเบอร์ไอ้น้องค่อนข้างที่จะหน้าตาดีซึ่งการฟาร์มเลเวลเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่าเลเวลเท่าไหร่ฟาร์มยังไงต้องรออนาคตเอ่อให้เขาอัปเดตนะครับผมที่เหมือนกับ World Speed เมื่อเรากดปุ่มใดปุ่มหนึ่งมันก็จะมีในส่วนของ quest ต่อไปที่เราต้องต้องไปฟาร์มฟาร์มเลเวลนู้นฟาร์มเลเวลนี้ มีใครนึกออกป่าวะ ไอ้ระบบที่ผมพูดถึงเนี่ยระบบที่แบบจะ track เราว่าเราจะต้องไปฟาร์มเลเวลตรงไหนยังไงแล้วก็จะเป็นในส่วนของระบบเข็มทิศเว้ยแล้วก็จะเป็นในส่วนของระบบแผนที่ที่ยังไม่มีเอ่อเพิ่มเข้ามาต้องรอมันเพิ่มเข้ามาก่อนนะครับผมตอนนี้ผู้เล่นใหม่ก็ถูๆไปไถๆไปก่อนนะ ซึ่งมันมีน้องใน stream บอกว่าเอ่อมันเลเวลสามร้อยมันก็ตีบอสได้แล้วอะเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาสอนทุกคนทำเทพเงากันครับปิดเพลงก่อนแล้วก็ตอนนี้ระบบมันยังไม่ค่อยเสถียรมากเท่าไหร่นะทุกคนเมื่อเรา ออกเกมไปเนี่ยมันจะต้องใส่ accessory ใหม่นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของวิธีการทำเทพเงาครับ ในส่วนของการทำเทพเงาครับ อย่างแรกเลย เราต้องไปที่เกาะของเอ่อ Sky Island นี่ Sky Island มันจะมี เอ็น พี ซี ที่ยืนอยู่ณตรงนี้นะครับผมโดยมันจะใช้ไอเทมแค่ สอง ชิ้นเท่านั้นครับ นั่นก็คือ Atomic Orb แล้วก็ในส่วนของ Awaken Orb แล้วก็จะเป็นในส่วนของค่าหัว หนึ่ง ล้าน ตอนนี้ค่าหัวผม สอง ล้านก็น่าจะได้แหละไอ้เจ้าค่าหัวตัวนี้น่าจะเป็นการตีบอส อืมน่าประมาณนั้นนะครับผม ไอ้เจ้าไอเทมที่หาง่ายที่สุดครับ ผมจะพาไปดูในส่วนของ Awaken Orb Awaken Orb ครับ เราสามารถที่จะกดสุ่มได้ณตรงนี้เลยนะ มันจะอยู่ในระดับเนี่ยทุกคน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์สำหรับ Awaken Orb นะครับ เมื่อเรากดสุ่มตรงนี้นะ ไอเทมมันจะเด้งเข้าตัวเราโดยทันที ก็ต้องการอันนี้ หนึ่ง อัน แล้วก็ต่อไปครับจะเป็นในส่วนของ Atomic Orb เราต้องไปที่เกาะของ Jungle Island จะอยู่ใกล้ๆเอ่อ Starter Town นะ Jungle Island เนี่ยเราต้องมาซื้อในส่วนของ Orb หนึ่ง Orb ครับ นั่นก็คือ Reborn Orb Reborn Orb มันจะใช้ gem ทั้งหมด หมื่นห้าพัน gem นะครับ อ่า ก็กดซื้อไปเรื่อยๆ สักประมาณ อืม เท่าไหร่ดี ประมาณ สองร้อย อันไหม เมื่อเราซื้อมาแล้วครับ ให้เราไปที่เกาะของ Boss Island จะอยู่ข้างหลัง Sky Island เลยนะครับผมให้ขึ้นมาข้างบนนะทุกคน มันจะมีในส่วนของ เอ็น พี ซี เสกบอสอยู่นะตรงนี้ เราต้องถือในส่วนของไอเทมแล้วก็กดคลิกครับ มันก็จะมีบอสเกิดขึ้นมา เราก็ต้องตีไปเรื่อยๆครับ จนกว่าเราจะได้ในส่วนเจ้า Atomic Orb rate ในการ drop จะอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ถ้าผมจะไม่ผิดนะ มันจะได้ในส่วนของเจ้าผ้าคลุมตัวนี้ด้วยครับ อู้ ระบบดีนะทุกคน มีบอกในส่วนของสถานะด้วย ผ้าคลุมตัวนี้จะบวกเลือด ยี่สิบ บวก food สิบสาม แล้วก็บวกซอสอีก สิบห้า ว้าวเอ้ย อันนี้ดีนะทุกคนที่บอกในส่วนของ status แจมอยู่แจมอยู่ก็ตีไปเรื่อยๆนะครับผม แต่ถ้าให้ผมแนะนำเนี่ย ให้นัดเพื่อนสักคนหนึ่งนะ มาตีในส่วนของบอสข้างล่าง แล้วก็เอาเพื่อนอีกคนนึงนะครับผมมาเสกบอสอยู่นะตรงนี้ ถ้าสองคนมันน่าจะไวกว่า แต่ถ้าเล่นคนเดียวครับ เราต้องบินขึ้นไปขึ้นมา ต้องขอให้แอดมินเขาปรับเอ่อที่เสกบอสเนี่ย มันอยู่ข้างล่างหรือว่าอยู่ใกล้ๆหน่อย มันจะได้ไม่ต้องเดินทางไกลนะครับ ผมก็จะแนะนำให้มีคนช่วยเสกนะ ก็ตีไปเรื่อยๆครับ นี่รูปร่างหน้าตาของ orb มันก็จะเป็นอย่างนี้ทุกคน นี่ Atomic Orb หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอเค ผมขอตีให้หมดก่อน ไหนๆเราก็ซื้อมาแล้ว เสียดาย orb นะครับ แล้วก็เผื่อมีใครสงสัยครับว่า เฮ้ยพี่ผมอยากฟาร์มในส่วนของ gem แล้วก็เพชรได้ยังไง gem นะ ผมจะมาแนะนำให้ฟาร์มอยู่ตรงนี้ละกันนะครับผมนี่ เอ็น พี ซี เจ้า Snow Island นะ มันก็จะ drop gem ค่อนข้างที่จะเยอะ drop อยู่ประมาณ หกพันห้าร้อย ต่อตัว แล้วก็เอาผลมังกรนะครับผมมา เอ เอฟ เค ไว้ตรงนี้ด้วย UgPhone สักประมาณชั่วโมง สอง ชั่วโมงนะ เราก็จะได้ gem เยอะอยู่พอสมควร แล้วก็เป็นการฟาร์มเลเวลแล้วก็ฟาร์มเงินไปด้วยนะครับผมตรงนี้เป็นจุดฟาร์มเลเวลแล้วก็ gem ที่ดีที่สุดและใช้เลเวลแค่ สองพันห้าร้อย เองเท่านั้นปะเราไปทำในส่วนของเทพเงากันดีกว่าครับ Let's go let's go อ่าเราต้องเอา orb มาด้วยใช่ไหม เราถอดในส่วนของ Atomic แล้วก็ Awaken ครับ กดคุยเรียบร้อย อันนี้คือซื้อได้แล้วใช่ไหม ไหน Atomic โอ้ย ไอ้ยังนึกว่า bug แม่งเข้าช้ามาก Atomic นะครับ จะอยู่ในระดับ Mystic นะทุกคนสีแดง มีทั้งหมดกี่ skill ไม่รู้ โอ้โห cooldown ทุกคน buff starter cooldown buff Atomic จริงๆ อยากให้ทำในส่วนของหลอดด้วยนะครับผมเป็นขึ้นมาว่ามีใช้ในส่วนของ skill อะไรบ้างแล้วก็ cooldown นานแค่ไหนแบบที่ map อื่นๆทำกัน ถ้าแบบเนี้ยมันจะดูไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปทดสอบกันนะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ skill เจ้าเทพเงากันนะครับผมดาบของเทพเงาเนี่ยเมื่อเรากดใส่แล้วใช่ไหมทุกคนมันจะมี cooldown อยู่สอง skill ครับนั่นก็คือตัว B แล้วก็ตัว V นะในส่วนของตัว B ครับมันจะแปลงร่างเป็นเทพเงานะอ่ามันจะเปลี่ยนจากอวตารของเราเป็นเทพเงา อืมแบบนี้เลยอันนี้ผมไม่ได้เปิดเสียงหรือเปล่าเนี่ยทำไมมัน <laughs> ไม่ได้เปิดเสียงจริงๆด้วยเดี๋ยวเราเปิดเสียงให้มันแรงๆหน่อยละกันเนาะ ถ้าเสียงพูดผมเบานี่ก็ไม่น่าเป็นไรนะครับผมนี่ทุกคนแปลงร่างนะครับผมไม่รู้ว่าเป็นการ buff ดามง buff damage หรือเปล่าแต่ถ้าเราแปลงเป็นตัว B เนี่ยแล้วเราตายมันจะมีในส่วนของ skill พิเศษซึ่งเจ้า skill พิเศษที่เราพูดถึงเนี่ยแม่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะเท่มากแล้วก็ทำ damage ได้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันด้วยการโจมตีแบบตัว Z ครับ เนี่ยทุกคนการโจมตีตัว Z อืมค่อนข้างที่จะโอเคเลยไม่ได้ดูแย่เลยนะครับผม cooldown ค่อนข้างที่จะไวประมาณเจ็ดวินาทีเท่านั้นฟันฟันฟันแล้วก็มีฮิตสุดท้ายไอฮิตสุดท้ายนี่มีตัวเลขด้วยนะเผื่อใครสังเกตไม่เห็นครับ นี่ทุกคนตัวเลขปั๊บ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  skill ใช้ได้เลยนะทุกคนเทพเงา map นี้ทำค่อนข้างที่จะมาดีเอ่อเหมือนว่าแอดมินเขาบอกว่าเขา rework ทุก ability แล้วแต่ยังไม่ได้เพิ่มเข้ามามั้งอันนี้ก็ไม่ได้แน่ใจเหมือนกันนะครับผมเริ่มต้นกันด้วย skill ต่อมาตัว X ทุบพื้นแค่นี้เลยทุกคนแต่วงค่อนข้างที่จะกว้างหน่อยไม่กว้างหน่อยครับโคตรกว้างเลยตัว X อีกหนึ่งรอบครับ อืมเราอยากรู้ว่ามันทำ damage ได้กี่ฮิตก็อ่าเดี๋ยวนะผมไม่รู้ว่า dummy มันยังตีทำ damage ได้เปล่าโอเค dummy bug ไหนตัว X ครับ โอ้ น่าจะประมาณสองฮิตไหมสองฮิตนะ แล้วก็ในส่วนต่อมาครับจะเป็นในส่วนของ skill ตัว C
リカバリーアトミック。
อันนี้จะเป็นการ healing หรือเปล่า ไม่รู้ อุ๊ย ไม่ ไม่น่า heal ป่ะ เพราะว่าเลือดของเราเนี่ยมันไม่ได้เพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงเลย น่าจะเป็นในส่วนของการทำ skill damage หรือเปล่าวะ แต่ท่าของมันครับทุกคน Recovery Atomic น่าจะเป็นท่า heal แหละ แต่ตรงนี้น่าจะ bug นะ ไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันจะ heal แล้วก็ทำ damage ให้กับศัตรูที่อยู่รอบข้างด้วย เดี๋ยวเราจะใช้กับมอนให้ดูครับ ตัว C อีกหนึ่งรอบ
リカバリーアトミック。
อืม ทำ damage แรงด้วยนะทุกคนไม่ได้ทำ damage เบาๆ นี่ครับผมค่อนข้างที่จะแรงเมื่อกี้มีสีเขียวที่เขียนว่าสอง billion ด้วยไม่รู้ว่าเป็นการ heal หรือว่าเป็นการทำ damage แล้วก็ในส่วนของ skill สุดท้ายท้ายสุดครับนั่นก็คือตัว V I am Atomic เดี๋ยวผมไปใช้อยู่บนข้างบนดีกว่า ให้มันดูแบบสมฐานะความยิ่งใหญ่ของ Atomic ของเรา อ่า เนี่ยทุกคน ไม่จะมีการลีลาประมาณ ยี่สิบ วิด้วยนะประเด็นนะ <laughs> มันไม่เชิงลีลาหรอกครับ แต่มันปล่อยพลัง Atomic เนี่ย ยี่สิบ วินาที วงค่อนข้างที่จะกว้าง แต่มันก็ไม่ได้กว้างสุด map อะไรขนาดนั้น นี่ครับผมกว้างมากนี่ดูดิ โอ้โห โคตรยิ่งใหญ่อลังการสำหรับ Atomic ของเรา นี่เป็นอีกหนึ่ง map ที่ทำ Atomic ได้แบบยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับผม แต่ไอตัว V เนี่ยมันไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ ถ้าได้ใช้จริงๆก็น่าจะเป็นในส่วนของตัว Z แล้วก็ตัว X เพราะว่าเลือดของบอสมันก็ยัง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 ไม่ได้เลือดเยอะอะไรขนาดนั้นนะครับผม อ่ะเดี๋ยวรอมัน cooldown อีกสักครู่นะทุกคน เราจะใช้ Atomic ให้ดูอีกครั้งหนึ่ง skill ตัว V อีกหนึ่งรอบครับทุกคน อืมจะมีการ Act Art Smart Dog I am Atomic คือผมไม่รู้ว่าเสียงในคลิปเนี่ยมันจะดังแค่ไหนวะ เพราะว่าปกติเวลาอัดคลิปเนี่ยเสียงในเกมแม่งจะเอาทุกคน แต่ที่ผมได้ยินเนี่ยหูแตก นี่ครับผมนี่ก็คือในส่วนของ skill ตัว V แล้วก็ไอ้ที่เราพูดถึงไปว่ามันจะมีในส่วนของการไอ้นี่ด้วยใช่ไหม ตอนตายที่จะมีเอฟเฟกต์พิเศษอ๋อเดี๋ยวผมขออนุญาตที่จะไปหาบอสที่มันเอ่อตีเราแรงๆก่อนนะ
A few moments later.
นี่ผมคิดไม่ออกจริงๆนะทุกคนว่าจะหาบอสอะไรมาตีเราเนี่ยเลือดเราแม่งอยู่สามร้อยกว่าล้านเนี่ยคือแบบแค่ skill ตัว B ตัวมันตัวเดียวอ่ะมันก็ค่อนข้างที่จะคุมแล้ว โอ้นี่ไง บอสที่จะสามารถจะตีเราได้ โอเค ปล่อยให้มันตีครับ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ตีเร็วๆ โกคู โกคูนี่น่าจะเป็นบอสที่ตีแรงที่สุดแล้วแหละ เท่าที่ผมหาได้ เออ ตีเร็วโกคู นี่ทุกคนตอนตายนะครับผมมันจะกลายเป็นแบบนี้นะ ระเบิดพลัง โอ้ย <laughs> ระเบิดพลังเหมือนเรา I am Atomic อีกหนึ่งรอบนี่ครับผมเหมือนกับเรา I am Atomic อีกหนึ่งรอบเออเกิดมาเราจะไม่สามารถที่จะกด skill ตัว B ได้นะ เห็นจะเห็น cooldown ย้อนหลังอยู่ตรงนี้ไหมนี่นะครับผมนี่ก็เป็นทั้งหมดของเทพเงานะ ability ที่มีแล้วก็สามารถที่จะ end game ได้เลย เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเก่งมากเดี๋ยวรออัปเดตต่อไปว่าทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาจะเพิ่มในส่วนของอะไรหรือเปล่านะครับผมแต่เบนดี้ถ้าเองมาดูคลิปนี้ช่วยบอกพี่หน่อยว่าไออิจิโกะเนี่ยมัน rework หรือยังวะน้อง